สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยคนขี้เหงาคนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือยายจ่อยพาลงสวนค่ะ โอเค วันนี้ยายจ่อยก็พามาทำงานในสวนนะคะ แดดออก แดดออกแล้วยายจ่อยลงสวน โอ้ ผู้คนเยอะแยะ เดินผ่านสวนยายจ่อย นี่นะคะ ก็ตัด
Come here.
คนเลี้ยงหมานะ
Hachu.
เขาพูดกับหมาเขา เขาไม่ได้พูดกับเรา
Come here. Come here.
นี่เป็น ยายจอยตอน แต่มันไม่มีรากนะคะ ต้องเอา ถุงพลาสติกออกด้วย นี่เลย นี่ค่ะ ถ้าแดดออกยายจอยก็มาทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่หนาวค่ะ ยัง หิมะยังไม่ลง มันหนาวแต่ว่าหิมะยังไม่ลง นะคะ กิ่งใหญ่ พระเจ้า อืม นี่ค่ะ ถ้าแดดออกยายจอยอยู่บ้านไม่ได้แล้วค่ะยายจอยลงสวนหรือ ไม่ก็หาอะไรทำนะคะ นี่ค่ะ ตัดแล้วก็ใส่เอาไว้ ยายจอยขุดหลุมไว้แล้วนะคะเนี่ย ตัดใส่ไว้ในหลุม ให้มันเป็นปุ๋ยนะคะ ให้ดินมันให้ดินมันฟูค่ะ ยายจ่อยคิดถึงเมืองไทยเราเนาะ ต้นไม้กิ่งไม้เยอะแยะแล้วก็ อุปกรณ์พวกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ บดเหรอ บดกิ่งไม้เหรอ ก็มี ยายจ่อยเคยคิดจะซื้อนะ เคยคิดจะซื้อ ซื้อไว้ให้ลูก แต่ลูกยายจ่อยทำ ทำแบบนี้ไม่เป็นนะคะ เขาอาจจะทำเป็นแต่ก็ เนาะ คนเรามันคิดต่างกัน เด็กสมัยนี้กับเด็กสมัยก่อน สมัยยายจ่อยเด็กๆ ทำอะไรได้ก็ทำนะ เนี่ยค่ะ ยายจ่อยก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่า เอ่อ จนกว่าหิมะจะลง วันไหนฝนตกแดดไม่ออกยายจ่อยก็ไม่มา ไม่ลงสวน เนี่ยค่ะ เพราะว่ากิ่งไม้พวกนี้เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายนะคะ พอย่อยสลายมันจะช่วยให้ดินฟู นี่ค่ะ ยายจ่อยพยายาม ตอน ตอนกิ่งแอปเปิลแต่มันไม่ มันไม่มีราก ก็เลยตัด ตัดเอามาทิ้ง ตัดออก ยายจ่อยเคยตอน ตอนกิ่งเนี่ย แล้วเอากลับเมืองไทยนะคะ ขนเอาไปให้ลูกปลูก ยายจ่อยปลูกไว้ตอนแรกมันก็เป็นค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้ แต่พอยายจอยกลับกลับมามันตาย ตายหมดเลย เนี่ยค่ะ ชีวิตในแต่ละวันของยายจ่อย นี่นะ นี่นะคะ ก็ใส่ให้เต็ม เนี่ยเต็มแล้วก็ลง เหยียบ เหยียบเหยียบ เต็มแล้วก็เหยียบ เนี่ยเลย เนี่ยค่ะ การทำงานของยายจ่อยเนาะ แล้วยังเหลือ นี่เห็นนะ เนี่ยยายจ่อยก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ยังเหลือริม ริมฝั่งนู้น ต้นดอกไม้เนี่ยก็ต้องตัดนะคะ ตัดออก ยายจ่อยจะตัดออก อุ้มไหนอะ เห็นไหม นี่เลย มุมนี้แหละ นี่คือ ต้นเก่า เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัด ตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ ถามว่าทำไมถึงตัดทำไมไม่ใส่เลย คือตัดให้มัน ย่อยสลายง่ายนะคะเนี่ย ต้นดอกไม้ ตัดค่ะ ตัดลงหลุม เนี่ย มันตายนึ่งแล้วค่ะ อากาศมันเย็น ตายหมด หมดเวลา เนี่ยค่ะ ถ้าอยู่เมืองไทยยายจ่อยก็ทำแบบนี้นะคะ กลับไป กลับไปทียายจ่อยก็ทำที เนี่ยค่ะ บ้านเราใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ แต่ที่นี่ห้ามใช้สารเคมีนะคะ ทำสวนที่นี่ห้ามใช้สารเคมีค่ะ ถ้าเราจะใช้ปุ๋ยบำรุงผักเราก็ใช้ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ขี้วัวอัดเม็ด เหยียบ เหยียบให้แน่น แล้วเวลานั่นแล้วเราก็กลบ กลบดิน เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายนะคะ วิธีแบบนี้คนแก่ที่นี่เขาสอนยาย สอนยายจ่อยนะ ตอนแรกยายจ่อยก็ทำไม่เป็นหรอก โอเค สิบสองนาทีแล้ว โอ้ย เนี่ยนะคะ ก็ทำกันแบบนี้เนาะ แล้วก็ขี้หญ้าวัชพืชต่างๆก็ใส่ลงไป อันนี้สวนชาวบ้าน นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเต็มหลุม เนี่ยค่ะ ยายจอยทำแบบนี้ทุกปี แล้ว ก็ นี่เลย ยายจอยมี นี่ค่ะ วัชพืชที่ยายจ่อย โอ้ นี่ ใส่ลงไป นี่นะ โอ้ย นี่นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ นี่เลย เนี่ยค่ะ วิธี ทำปุ๋ยของยายจ่อย โอเคค่ะทุกคนงานยายจ่อยยังไม่เสร็จ แต่ยายจ่อย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ ยายจ่อยจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเวลายายจ่อยทำเสร็จแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย เนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้เข้ามารับชม คลิปยายจ่อยทำปุ๋ยนะคะ กับยายจ่อยพาลงสวนนะคะ โอเค ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ